โอเค และในวันนี้กูก็อยู่ในเกม Minecraft อีกครั้ง วันนี้ภารกิจของกู เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ อุ้ยเชี่ยแม่งสวบกูอย่างปลาชะโดเลยไอ้สัส ไอ้เมล็ดทานตะวันลูกเขาอีปลาชะโด ภารกิจของกูในวันนี้ก็คือไม่มีเว้ย กูเจอเชี่ยอะไรกูก็ไปแม่งที่นั่นแหละ ถ้ากูไปเจอรังโจรนะกูจะขโมยบ้านมันมาเป็นบ้านของกู ระหว่างที่กูกำลังคาบของอยู่นั้นก็มีซอมบี้เดินเข้ามาหากูแต่มันก็ดันเห็นความหล่อกูจนทนไม่ไหวแล้วมันก็หัวใจวายตาย กูเดินมาได้สักพักกูก็เจอถ้ำเงินถ้ำทอง มึงดูนี่ อะไรมันจะหาได้ easy ขนาดนี้ แล้วกูก็ต้องทำการขุดหินหรือว่าขุดแร่ต่างๆ เพื่อจะไปทำเป็นชุดเกราะหรือว่าอาวุธป้องกันตัวได้ มองทำเชี่ยอะไรไอ้สัตว์ไม่เคยเห็นคนหล่อขุดหินเหรอ ระหว่างที่กูออกเดินทางอยู่นั้นก็มีเมล็ดทานตะวันงอกออกจากดินแล้วก็มาสวบกูอย่างปลาชะโด แล้ววินาทีนั้นกูก็รู้ได้ทันทีว่าธรรมชาติไม่เป็นมิตรกับเรา ที่ธรรมชาติไม่เป็นมิตรกับเรา เราตัดป่าตัดต้นไม้ตัดเขาตัดนู่นตัดนี่ตัดใจเถอะไอสัตว์เขาไม่ชอบมึงแล้ว
มึงกล้าดียังไงไอสัตว์มาสวบคนหล่อ
กูว่าคนดูได้ล้วงคออ้วกแน่นอน และต่อจากนั้นนะกูก็ต้องไปตีไอ้วุ้นเรืองแสงตัวนี้กูบอกเลยว่าวุ้นของมันเนี่ยสามารถกินได้แต่ว่าน้องไก่มึงจะไม่เพิ่มขึ้น ถ้ามึงกินเนี่ยมันจะสามารถมองเห็นได้ตอนกลางคืน อ้าวเฮ้ยน้องไก่เพิ่มอยู่นี่หว่า ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ใครว่าไม่เพิ่มวะจับมันมาตอนไข่ดิ และต่อจากนั้นกูก็ได้อาหารนั่นก็คือแตงโม มึงเคยเห็นไหมแตงโมสี่เหลี่ยมไอ้แซ่แตงโมสี่เหลี่ยมมุมฉาก ถ้ามึงมองเป็นดากมึงก็ใจเกเรและไอ้แซ่คิดว่าเป็นกระดูกเดินได้แล้วเปรี้ยวมากเหรอวะ อย่าห้าวไอ้แซ่เดี๋ยวมึงได้เดี้ยงคาเสา
ไม่นะนี่มันรักสามเศร้ากระโดดสามทีนี่นะ
แล้วต่อจากนั้นกูก็ต้องทำการตัดต้นไม้เพราะว่านักผจญภัยเนี่ยมันขาดไม้ไม่ได้ อย่างแรกเลยนักผจญภัยต้องมีก็คือไม้อันดับแรกเลย อันที่สองก็คืออาหาร ระหว่างที่กูตัดต้นไม้อยู่นั้นก็มีไอเด็กถุงยางแตกวิ่งไล่ตีกู โอ้ มึงดูนั่นมันขโมยพวกของพ่อมันมาเล่น กูบอกพ่อแน่ไอเด็กถุงยางแตก แล้วไอเห็บหมาแปดขาเดินได้ก็ตามตื้อกูอยู่ได้ไอสัตว์ โอ้ยกูบอกพ่อแน่ไอเด็กเวร
ผมขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
ตายซะไอสัตว์ The Fire ระหว่างที่กูเล่นมาสักพักกูรู้สึกว่ามันบูดเกินไปกูเลยต้องเพิ่มความยากให้กับตัวเอง ก็วิ่งดิไอสัตว์กูจะรอทำเชี่ยอะไรล่ะไอสัตว์มึงจะรอให้มันมาตอดมึงเหรอไอเวร และต่อจากนั้นเกมกูก็เกิดการชักกระตุกแล้วก็ลุกเป็นไฟ แล้วมันก็เด้งออก ใครรู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะไอเหี้ยแม่งเป็นบ่อยมาก และในวันนี้กูก็อยู่ในเกม Minecraft อีกครั้งพร้อมกับตัวเชี่ยอะไรกูก็ไม่รู้แหละมันมาหากู มันน่าจะเป็นตัวที่อยู่ใน add-on ขี้ข้างๆนั่นที่กูลงไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็เชี่ยแล้วไอสัตว์กูลงไปตั้งนานแล้ว กูเดินลงมาด้านล่างก็มีตัวหนังสือขึ้นหน้าผากกู กูก็เลยต้องไปสำรวจด้านล่างว่ามันมีอีหยังบ้าง พอกูเดินลงไปด้านล่างได้สักพักสิ่งที่กูพบเจอมันก็คือผีเป้าตาแดง กูเพิ่งสังเกตว่ามันมีผ้ายันอยู่หน้าผากด้วย แล้วกูก็ตีมันตายแต่ตัวนี้ซอดออกมาได้ไง แล้วอยู่ดีๆก็มีคนเข้าเซิร์ฟกู ซึ่งด้านนอกเนี่ยมันเต็มไปด้วยอันตรายมากมายเว้ย กูก็เลยต้องออกไปช่วยมัน
ได้เวลาฮีโร่หยุดอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราไปช่วย
แล้วไอ้ก้อนเพชรตัวนี้มันก็เดินออกมาตามกู แล้วมึงจะออกไปทำเพื่อ มันได้เวลาที่กูจะไปช่วยไอ้คนที่เข้าเซิร์ฟกูแล้วสินะ ว้าไปแม่งเลยไอ้สัตว์ขี้เกียจตามหา แล้วอยู่ดีๆกูก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวสูงยาวเหมือนกับเปรตไปคุยกับยมพบาลซะอีดอก หลังหลังหลังบอกหำน้อยหลังเขา กูก็วิ่งดิไอ้ชัดกูจะรอทำเชี่ยเลยล่ะ กูบอกว่าหลังหลังหลังอยู่ปะเนี่ยแม่งเบื้องหน้ากูเสียไหมและวินาทีนั้นกูก็วิ่งสลับฟันปลาอย่างจาพนมไอ้เชี่ยมันได้คุยกับยมพบาลแล้ว มึงตามกูไม่ทันหรอกไอ้ซอมบี้ใจเกเร แล้วในที่สุดมันก็ตามหากูจนเจอ ณวินาทีนั้นกูก็คิดแผนกับมันว่าเราจะออกจากที่นี่ยังไง ซึ่งตอนนั้นกูก็ไม่มีอาหารสแต็กด้วย แล้วกูก็เดินออกไปแบบโง่ๆแบบนี้เลยไอ้สัตว์นี่แหละแผนกู What the hell ซอมบี้ใจเกเร กูวิ่งดิไอ้สัตว์กูจะรอทำเชี่ยอะไรล่ะ หลังจากที่กูต่อบล็อกขึ้นนั้นกูก็เห็นได้ว่าไอ้ creeper คองเวยมันระเบิดถ้ำที่กูอยู่ไปแล้ว ไอ้เชี่ย แล้วคนตายไหมวะ กูก็ต้องขุดบล็อกลงไปนะ ช้าชิบหายเลยไอ้สัตว์ โดดแม่งเลย มึงจะกลัวอะไร โอเค ไม่ตายสบายดี
ไอ้เชี่ย เกมกูกระตุกไอ้สัส
โอเค ณ วินาทีนั้นกูวิ่งไม่ได้ กูได้แต่เดิน ว้าว สุดยอดไปเลย กูเดินมาได้สักพักกูก็เจอหมู่บ้าน แล้วกูก็ตรงดิ่งไปหาหมู่บ้านเพื่อจะไปเอาอาหารมาช่วยให้กูบำรุงร่างกาย ตอนนี้กูขาดพลังงานมาก กูต้องการสารอาหาร
และนี่แหละสิ่งที่ต้องการ
และมันก็คือแครอท 2 วันที่ผ่านมาช่องนี้กูโดนแบนเว้ย ไอ้เหี้ย โดนแบนแบบถาวรด้วย แต่กูกู้คืนมาได้ไง ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ว่ามันจะแบนอีกหรือเปล่านะ ไม่นะ อย่าแบนอีกนะ แล้วกูก็ต้องมาหลบภัยอันตรายอยู่บ้านเล็กๆหลังนี้ กูเห็นว่าบักหำน้อยนี่มันกำลังจะเข้า กูเลยเปิดประตูให้มันเข้า แต่มันก็ดันตีกูเฉยไอ้สัส
มึงนี่กวนส้นตีนกูจริงๆ เดี๋ยวกูเตะออกเซิร์ฟแม่งเลย
แล้วมันก็เข้ามาสแต็กแครอทกับกูอยู่ดี และแล้วมันก็หันหน้ามามองกูด้วยสายตาอันหื่นกาม แต่กูก็หลบสายตามันเนื่องจากกูกลัว ระหว่างที่กูส่องดูภัยอันตรายอยู่หน้าประตูอยู่นั้น กูหันหลังมาเท่านั้นแหละ กูเจอไอ้เชี่ยนี่กำลังข่มขืนชาวบ้าน ไอ้สัตว์ อันตรายกว่าซอมบี้ก็คือไอ้เชี่ยนี่แล้วแหละ ชาวบ้านนี่ถึงกับทนไม่ไหวจนได้ไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านเพราะไอ้เชี่ยนี่แหละ
ใช่ แล้วกูก็วิ่งหนีอีกคนเนื่องจากกูกลัวมันข่มขืนกู
ระหว่างที่กูวิ่งอยู่นั้นก็มีตัวหนังสือขึ้นหน้าผากกูอีกรอบไอ้สัตว์
ใช่แล้ว สิ่งที่มันวิ่งไล่กูมันก็คือครีปเปอร์คองวย กูก็เลยมาหลบอยู่ที่บ้านหลังสูงนี่
ไอ้เชี่ยนี่ก็วาร์ปมาหากู แล้วไอ้ครีปเปอร์คองวยตัวนี้มันก็ทำการระเบิดบ้านไปเปียงหนึ่งแล้ว
ไอ้เชี่ย คือตอนนั้นมันระเบิดจนกูไม่มีที่อยู่แล้วไอ้สัตว์ มึงดูดิ
แล้วกูก็ทำการโดดลงไป จะกลัวเชี่ยอะไรล่ะ เสียใจนิดหน่อยคงไม่เป็นไร เสียใจให้กับเกมดีกว่าเสียใจให้ผู้หญิงนะเว้ย ไอ้เชี่ยนี่มึงตายอีกแล้วเหรอวะ
โย่ สวัสดีบักหัวควยโกเลม
แล้ววินาทีนี้ผมก็ต้องทำการบวกกับไอ้กระดูกเดินได้ตัวนี้ กูบอกเลยว่าบวกกับมันนี่แม่งโคตรใช้เวลานาน ซึ่ง ณ ตอนนั้นแมปกูมันก็ค้างด้วย แล้วก็โทรศัพท์กูก็ยิ่งกระตุกอีก แม่งกูบอกเลยว่าแม่งโคตรบรรลัย ขนาด 2 รุม 1 กูยังไม่ชนะมาเลย กูชนะอยู่หนึ่งครั้ง จังหวะนี้เป็นจังหวะที่บรรลัยบั้งไฟพญานาคมาก กูเผลอหลงตีไอ้เชี่ยนี่ตาย
ไอ้เชี่ย
แล้วกูก็เข้ามาที่หมู่บ้านทรายแห่งหนึ่ง ซึ่งกูเห็นมีคนนอนตายอยู่หนึ่งราย กูสันนิษฐานได้ว่าสงสัยอากาศติดหลอดลมตาย มีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก